สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง FC แฟนคลับคนส่องป่า สบายดีพี่น้อง FC ทั้งสปป.ลาวนำพี่น้อง แล้วก็พี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างแดนพี่น้อง ที่เพิ่นมีโอกาสได้มาเยี่ยมมายาม ให้กำลังใจคนส่องป่า ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง พ้อกับคนส่องป่ามื้อนี้ก็บินเดี่ยวพี่น้อง ยายเกดบ่ได้มานำมื้อนี้ ยายเกดมันทำบุญพี่น้อง บุญข้าวสาก เพิ่นลงวัดลงวาเพิ่นมื้อนี้ ผมก็เลยเดินเดี่ยวพี่น้อง หาล่าเห็ดตามป่าธรรมชาติคือเก่าล่ะพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าคนส่องป่าเดินเดี่ยวสิพ้อเห็ดหยังแหน่ สิหมานบ่ สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับคนส่องป่า พ้อกับคนส่องป่าอีกแล้วพี่น้อง พ้อกันวันที่ 2 กันยายนพี่น้อง ปี 63 มาเลาะมาล่าเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง เลาะป่าหาล่าเห็ดคือเก่ามื้อนี้ มาคนเดียวพี่น้อง เดินเดี่ยวอีกแล้วมื้อนี้ คนส่องป่า เบิ่งเบิ่งพี่น้อง แนวตามล่านี่พี่น้อง พู้นพี่น้อง เป็นปวกขาวเด้อครับนี่ แต่ก็มีบ่หลายดอก ตอนนี้กำลังพ้อหยุมหนึ่งพี่น้อง เอาเก็บก่อนพี่น้อง เอาลุยกันบัดนี้ โอ้ย สิหมานบ่เนาะพี่น้องเอ้ย กำลังพ้อหยุมหนึ่งพี่น้อง พ้อหยุมหนึ่งเป็นปวกขาว ที่แรกก็หาเห็ดดินอยู่โน่นพุ้นละพี่น้อง เห็นเขาได้เห็ดปวกขาว โอ้ย ขาบ่เถิงครับ จิ้มบ่เถิง โอ้ย บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเก็บพี่น้องเลย ทีแรกก็หาเห็ดดินอยู่โน่นเลย เอาแค่มีดมา บ่ได้คิดว่าสิมาเก็บเห็ดปวก พอดีมาพ้อพี่น้องซุมหาเห็ด เพิ่นได้เห็ดปวก พี่น้องก็เลยลงมาเลาะเบิ่ง เห็นเขาได้ก็เลยลงมาเลาะเบิ่ง มาเลาะเบิ่งหม่องเคยเก็บแล้วพี่น้อง ก็พ้อหย่อมหนึ่ง ลุ้นนำกันไปยาวๆ เด้อพี่น้อง สิหมานบ่มื้อนี้ หรือสิพ้อหย่อมเดียวนี่บ่ โอ้ย มันเลิกพี่น้องเอ้ย เลิกคัก ฮาก ขายาวขาเลิกคักพุ้น ปกติมากับยายเกดเพิ่นสิคล่อง มันเก็บคล่อง ผมเองเป็นคนชำนาญป่า แต่เก็บเห็ดบ่คล่องปานใดพี่น้อง โอ้ย ขายาวคัก อ้าว หมดแล้ว ได้มาหย่อมหนึ่งเลยพี่น้อง บ่หลาย บ่หลาย แต่งามอยู่ นี่เห็ดดิน เห็ดดอนเก็บมาแต่ข้างบนพี่น้อง พอดีมาพ้อพวกพี่น้องทางอื่นเพิ่นมาพี่น้อง มาหาเห็ด เพิ่นได้เห็ดปวก เป็นปวกขาวนี่ล่ะ ก็เลยลงมาเลาะเบิ่ง มาตามหมายเดิมๆ ที่เคยเก็บแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าฟลุกอยู่ หมานอยู่ แต่บ่ทันหลาย เอาลุ้นกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง แหม มาตามมาอีกยุมหนึ่ง โอ้ ยุมบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่งามแฮงพุ้น พุ้น 10-20 ดอกนี่ล่ะคือ แต่ว่างามงามพุ้น กำลังจุ่มๆ พี่น้อง เอาเก็บก่อน โอ้ย เก็บยากแน่เด้อพี่น้องเอ้ย มันเลิกแฮงขามัน ปานนั้นยังได้บ่เบิดอยู่ มันเป็นทราย เป็นทรายมันเลยเลิก ออกหลายรอบเลยพี่น้อง ปวกขาวปีนี้ แต่ก็บ่หลาย ออกแต่ละรอบครับ มื้อสองมื้อก็หายไป นั่นพี่น้อง หมานมาแน่แล้ว สองยุมเนี่ย สองยุมน้อยๆ เอา ร่วมเดินทางนำกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง กับคนส่องป่ามื้อนี้ เดินเดี่ยวเลาะไปตามป่าธรรมชาตินี่ล่ะพี่น้อง ย่างคนเดียวเลยมื้อนี้ กำลังพ้อสองหย่อมน้อยๆ พี่น้อง อ้าว พี่น้อง เห็ดปวก เลาะหาเห็ดปวกก็พ้อสองหย่อมแล้วก็แล้วเลยพี่น้องเอ้ย มานี่เลาะมาเบิ่งหม่องเห็ดตับเต่าพี่น้อง หม่องเคยเก็บ พ้ออยู่พี่น้องนี่ ย่างงามเลยนี่ บ่ได้เห็ดปวก เอาเห็ดตับเต่านี่ละพี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ยางงาม ยางงามเลยพี่น้อง บ่ได้เห็ดปวก เอาเห็ดตับเต่านี่ละพี่น้อง พุ้น บ่หมานเห็ดหนึ่งกับหมานเห็ดหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ยางงามเลย ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้คือเป็นแนวนี่ โอ้ มันนิ่ม เถา เป็นเสื้อต่อไปพี่น้อง เอาไว้เป็นเสื้อ พี่น้อง นี่สองดอกงามๆ เลยนี่ เห็ดตับเต่า ดอกย่างงามเลยพี่น้อง หาเห็ดปวกบ่พ้อแล้วพี่น้อง ย่างจนเมื่อยก็บ่พ้อเห็ดปวกก็ได้นะ ตามหาเห็ดตับเต่าบัดนี้ เอากันพี่น้อง คนส่องป่าบ่ได้เห็ดหนึ่งก็เอาเห็ดหนึ่งแล้วพี่น้อง ตามหาเห็ดปวกบ่เจอละ เจอซ้ำเจอละพี่น้อง หาเก็บเห็ดตับเต่าต่อบัดนี้ ฝนก็สิมาแล้วเด้อ เบิ่มๆ มาแล้ว ตับเต่าก็ได้มานิดนึง ปวกก็นิดนึง รวมๆ กันแล้วก็ได้แกงอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ ตัวนี้เถา เถาจนเปื่อย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกน้อยๆ พอดีแกง โอ้ย พี่น้องมาเบิ่งแหน่ มันเกิดตามฝั่งห้วยพี่น้อง แม่นเบิดเลยพุ้น เป็นตับเต่าเด้อพี่น้อง เห็ดตับเต่า แถวบ้านผมเอิ้นเห็ดเผิ้งอีตันพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ พุ้น เต็มเลย เสียทีบ่ทันใหญ่พี่น้อง พี่ฝั่งพี้ก็แม่น พี่ทางใต้พี้ก็แม่นพี่น้อง มันยังน้อยๆ อยู่ เอาบ่ทันได้ เอาแต่ออกดอกเอาได้ก่อนพี่น้อง อย่างงามเลย ดอกพอดีแกงเลยพี่น้อง ดอกหนึ่ง อย่างงาม อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ออกตามฝั่งฮ่องพี่น้อง ออกตามฝั่งฮ่องฝั่งห้วย นี่ เป็นเหง้าเลย บ่ทันใหญ่ปานใดพี่น้อง บ่ใหญ่ก็สิเอาละ บ่ได้มาง่าย โดนๆ มาเทื่อหนึ่ง ตัวนี้เห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดกอป่ายาง มันเฒ่าบ่เอาดอกพี่น้อง เอาไปกับผู้เพิ่น ออกหล่อน้ำเลยพี่น้อง คือเอายากแท้น้อบาดนี้ พลาดคือตกน้ำเลยพี่น้องนี่ เอาเด้อ เอา บ่ใส่มีดละ เอามือนี่ละ ย่านพลาด ฝุ่นน้ำพี่น้อง โอ้ โอ้ ตก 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 พลาดคือตกน้ำ อีกสองดอก ขออนุญาตบ่ใส่มีดเด้อพี่น้องเอ้ย มันยากแฮง มันอยู่ฝั่งห้วย พลาดก็คือตกน้ำเลยตอนนี้ <coughs> ใส่มือนี่ละ อุ้ย ดอกยางงามเลยพี่น้องพุ่น เห็ดตับเต่า พี่น้อง ย่างไปอีกก็มีแต่เมื่อยพี่น้องบาดนี้ เห็ดปวกก็พ้อส่ำพ้อแล้วละ ตับเต่าก็มาพ้ออีกนิดนึง คือสิไปต่อบ่ไหวดอกพี่น้อง เมื่อยแฮง ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนบาดนี้ เบิ่งเห็ดที่ได้พี่น้อง นั่นพี่น้อง เห็ดปวกก็ได้นิดนึง ได้แกงหนึ่งพี่น้อง เห็ดปวกเป็นปวกขาว รอจนว่าก็บ่พ้อบาดนี้ สงสัยมื้ออื่นมื้อฮื้อว่าจะคือสิขึ้น แต่บางเทื่อเห็นมันเกิดแล้วก็ตามก็มิดไปซื่อๆ เห็ดปีนี้ บ่เข้าใจคือกันพี่น้อง ยังเป็นจั่งใด สภาพอากาศบ่คือเก่า ก็มาได้เห็ดตับเต่า หรือว่าเห็ดเผิ้งอีตันพี่น้อง อีกนิดนึง รวมแล้วก็ได้แกงใหญ่ๆ อยู่พี่น้อง เบิดหมานส่ำนี้ละพี่น้อง บาดนี้ การหาอยู่หากินก็มีมื้อหมานมื้อบ่ละเนาะพี่น้อง ถ้าไปถืกหม่องมันก็หมาน ถ้าบ่ถืกหม่องมันก็ส่ำเห็นนี่ละ อ้าว ฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ส่ำนี้ละพี่น้อง บาดนี้ คือสิกลับบ้านก่อนบาดนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ที่ร่วมเดินทางกับคนส่องป่าจนมาฮอดท้ายคลิป คนส่องป่าเดินเดี่ยวพี่น้องมื้อนี้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกคำติชมมาละ เพื่อแก้ไขปรับปรุง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ชื่นชอบจังได๋ก็ซอยเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากคนส่องป่า สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปพุ้นละ สวัสดีครับ